เริ่มแล้วนะครับกับ Xpander เอช อี วี หรือ Xpander Hybrid นะครับ คันนี้ครับเป็นคันแรกของโชว์รูมเลย แล้วพวกเราได้ทำการแต่งเรียบร้อยแล้ว มาดูกันดีกว่าว่าคันนี้เราแต่งอะไรบ้างครับผมสเกิร์ตชุดแต่ง Vision ครับ กับรุ่นไฮบริดเราก็มีนะ แล้วเราก็ใส่มาแล้วด้วย นอกจากสเกิร์ตด้านหน้าที่ว่าสวยแล้วนะครับ เราจะมีสเกิร์ตด้านหลังแบบท่อคู่ของ Vision แบบนี้ด้วย ที่สำคัญนะฮะเรามาพร้อมกับความปลอดภัยเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดครับผม ไอเทมออฟโรดนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งแล้วบรรทุกคนแล้วไม่มีที่วางของนะครับ นี่เลยข้างบนเลย นี่คือ rack หลังคาบรรทุกของ Carryboy ของแท้กว้าง หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ที่สำคัญนะ เรามีตะข่ายคุมให้ด้วยเออภายในของรถคันนี้ครับ เราได้ติดตั้งจอหน้า Android ขนาด สิบ นิ้วแบบนี้เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สามารถดูหนังฟังเพลงดู YouTube ในขณะที่รถวิ่ง แล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับโทรศัพท์เลยครับผม และยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับ รถคันนี้ครับถูกติดตั้งออปชันเสริมเข้าไปครับ กล้องรอบคันครับ หรือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นี่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้เราจะต้องเข้าช่องจอดช่องถอยแล้วเราเห็นวัตถุหรือวิสัยทัศน์ทั้งหมดก่อนที่จะเข้าช่องจอด ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเองนั่นแหละครับเฮ้ยหวานเจี๊ยบ รถคันนี้ได้ขึ้นชื่อว่ารถครอบครัวใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยไอเทมตัวนี้ไม่พลาดครับผม นี่จอเพดานแบบ Smooth and Slide สิบสี่ นิ้วครับผม ดูกันให้เต็มตาไปเลย ไอเทมยุคใหม่ของคนมีสมาร์ทโฟนนะครับ หมดปัญหาครับ เวลาขึ้นรถแล้วที่ชาร์จไม่พอ หรือชาร์จแบตแล้วไม่ค่อยเข้า นี่เลย fast charge ครับผมนี่เพียงแค่เสียบชาร์จไว้ หนึ่ง นาที แบตจะขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์
มันฟ้าตรงไหนเนี่ยไอ้นอน
เพียงแค่ชาร์จไว้เพียงครึ่งชั่วโมงแบตเต็มครับ นี่บอกเลย การันตีและใช้งานมาแล้วด้วย confirm และในรุ่นไฮบริดนะครับ นอกจากเกียร์ที่น่ารักใช้งานง่ายๆแบบนี้แล้วนะครับ เรายังมาพร้อมกับการปรับโหมดการขับขี่จากปุ่มนี้ด้วยครับ ซึ่งเราสามารถปรับได้ตั้งแต่โหมด charger ครับ เอาไว้ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ โหมด อี วี ครับ ขับขี่ด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โหมด normal ขับได้ทุกสภาพถนน ถนนเปียก ถนนลูกรัง ถนนไฮเวย์ หรือทางโค้งขึ้นเขา และสุดท้ายถนนออฟโรด ทั้งหมดนี้ครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้แค่ปลายนิ้วของเราเท่านั้นครับ มันง่ายแบบนั้นเลย หวานเจี๊ยบ และทั้งหมดที่พูดมาครับ เนรมิตได้ที่มือของพวกเรามิตซู JMC ครับผม สนใจออกรถ Xpander คิดถึงมิตซู JMC นะครับ